สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่ผมผู้บ่าวรถไถครับ คลิปนี้พามานั่งหน้ารถขุดคือเก่าครับผม อยู่งานลอกหน้าครับ นี่ครับผม ลอกหน้า ตอนนี้ อยู่สูงเติบครับ ลอกลงไปในประมาณ3เมตร50เกือบ4เมตรพุ่นละนะครับผม นี่ครับ แต่ก่อนหน้านี้ตรงที่รถผมยืนอยู่นี่มันเป็นคู่นะครับ คู่ที่ เพิ่นถ้อยดินจากข้างล่างนะครับ เราเวียงขึ้นมานะครับ มันเป็นคู่เป็นแนวมาเลยแบบ ใช้ประโยชน์ยังบ่ได้นะครับผม นั่นผมก็ตักคู่ไปแล้วนะครับ รอบนึงแล้วก็ลอกระดับลงไปแล้วครับ รอบนึงนะครับ อันนี้ลอกลึกครับ ปกติผมไม่เคยลอกลึกกว่านี้นะครับ เพราะว่า มันลอกยากครับ ถ้าเขาจะลอกลึกแบบนี้ก็คือลอกเป็นประมาณ2สั้นนะครับผม2เทื่อนะครับ ลอกลงไปประมาณครึ่งนึงนะครับแล้วก็ อีกรอบนึงเขาค่อยเก็บงานออกมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเอาระดับเดียวมาเลยนะครับผม แบบนี้ลอกยากครับ นะเร่งระดับยากครับ เพราะว่ามันเลิกแห้ง ครับ แต่ว่าเขาก็ แบบใกล้เคียงไว้นะครับผม เดี๋ยวรถไถเพิ่นมาปรับเอาอีกเที่ยนึง <laughs> นะครับ เดี๋ยวรถไถตกงานนะครับ หลายเที่ยวครับ แล่นดินอยู่โซนบ้านแมดครับ น่าจะประมาณ300กว่าเที่ยวครับ ลงหมู่บ้านนะครับ กับลงถมสระในวัดนะครับ อันนี้ก็เป็น บ่อดินทรายนะครับ ดินทรายเป็นเปียกๆเล็กน้อยครับ ชุ่มๆนะครับ มันก็เลยว่างยากเล็กน้อยครับ มันว่างสูงว่างลงแห้งนี่ก็มันสะเทือนคนขับรถดำนะครับ เลียดตนเพิ่น <laughs> นี่ครับว่างต่ำๆเอา นะครับเคาะปอกๆแป๊กๆเล็กน้อย มือนี้แล่นไก่ครับซุมือนี้แมคโครได้จอดถ่านอนจน ตื่นแล้วตื่นอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ น่าจะว่าแล่นปากบ่อก็ว่าได้ เพราะว่า แล่นไปลงใกล้ๆนะครับ ในวัดประมาณ100 เมตรนะครับ ไปถมสาหลวงพ่อ <laughs> นี่ครับ ต่อดากกันเขามาเลยนะครับ แบบนี้แหละครับ ตักมันรถแมคโครบ่ได้พักเลยนะครับ รถดำกับแล่น3คันคือเก่าครับผม อยู่กับทีมงานแสงสิริพืชผลคือเก่าครับ ราคานี่แล่นปากบ่อใกล้ๆซ้ำนี้บ่แน่ใจนะครับ ว่าเฒ่าแก่เพิ่นรับมาหลายปานใด น่าจะบ่ถึง200แล้วครับ เพราะว่ามันแล่นไกล นะครับ รายได้ต่อเที่ยวของรถดำเนี่ยก็ลดลงนะครับ ประมาณ ลดลงประมาณ10 บาทนะครับ เหลือเที่ยวละ20ปกติได้เที่ยวละ30ครับรถดำแต่ว่าแมคโครเนี่ยน่าจะ เที่ยวละ10 บาทคือเก่าแหละนะครับผม เพราะว่า มันก็ตักซ้ำเก่าครับ มันแล่นไกลแล่นไกลก็ตักซ้ำเก่านะครับ เพราะว่าเฮาตักขึ้นรถให้ก็หน้าที่ซ้ำเก่านอกนั้นก็มีแต่รถดำแล่นครับไกลๆก็สบาย เตรียมรถดำไปอีกนะครับ ถ้าแล่นใกล้มันก็ได้หลายเที่ยวครับ เนี่ยยังต่อดากกันเขามานี่ก็ได้ หลายสิบเที่ยวแล้วเด้ครับเนี่ย นี่ครับอันนี้ขั้นของท่านตู่ครับสไปเดอร์แมน นี่ครับ ดินเหนียวลอกเนี่ยครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแห้งมันก็ เป็น ดินสมองครับอยู่ข้างล่าง รถไถแล่นลงไปผม มีสิทธิ์ว่าติดได้เลยครับเนี่ยติดลมนะครับ ช่วงนั้นนะครับช่วงตอนหนาผมขุดลงไปมีน้ำซึมออกมาพร้อมนะครับ น้ำใต้ดินนะครับ พื้นที่ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาปังตลอดครับ มันก็เลยน้ำบ่ขาดจักเทื่อนะครับ เป็นที่ ติดน้ำนะครับ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดนาปัง เฮ็ดนาปังกันจังนะครับ นี่ลอกออกก็สิประมาณ2งานกว่าๆครับ เฮ็ดข้าวขายก็จะได้ตื้มกันไปอีกนะครับ ของเก่านี่เป็นขั้นคู่ดินซื่อๆนะ แต่ว่าที่ผมมาลอกขั้นคู่ออกไปแล้วครับคู่หนึ่ง นี่ก็ ลอกหน้าครับบาดนะ ถึกใจเจ้าของหน้าขนาดเลยครับ ได้เนื้อที่ปลูกข้าวเพิ่มขึ้นนะครับ ว่าเจ้าของหน้าเพิ่นเก่าหนู มาให้นะครับ2ตัว <laughs> หนูพุกครับมาให้ทีมงานรถดำนะครับ ผมว่าผมต้องไปแต่งทางตรงนี้ให้รถดำจักหน่อยละ ช่วงนี้งานรถเกี่ยวกะ เริ่มจะเบิดแล้วครับ ปีนี้บ่ยาวคือปีกายนะครับ ปีกายช่วงนี้ก็ กำลังเล็งๆนะครับเพราะว่าปีนี้ก็รถมันหลายครับ ก็มีตัดราคากันแน่ นะครับ แต่แน่นอนบ่ได้ครับเพราะว่าบางพื้นที่รถที่ ย้ายมาแต่โซนทางอื่นนะครับเพิ่นเคยเกี่ยวโซนทางของปีนี้น้ำมันท่วมนะครับน้ำมันท่วม เขาก็บ่ได้เกี่ยวกับ ย้ายขึ้นมาหาโซนทางผมหลายนะครับทางผมเนี่ยมันก็เป็นที่โคกนะส่วนมาก รถเกี่ยว เพิ่นก็ย้ายมาหางาน ตัดราคากันมุนเอเล่ครับแล่นสวนกันวินวันวินวันอยู่ นะครับ โอ้ควันนี่ไหมเดี๋ยวบ่ให้มันลงรถหรอกครับมันสิสะเทือนคนขับ ลงคือเก่า <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้รถไถไปจัดการกันเอาเองครับ มันบ่เป็นดินเหนียวนะครับดินทราย มันหล่นลงไปแบบเมื่อกี้มันก็จะแตกออกแน่แล้วล่ะครับ อันนี้เอาไปถมสานะครับ ไปถมที่บ้านก็อีกอย่างนะครับ ถมสาก้อนนี้กูรูคีรีไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับงานแมคโครได้ออกงานซุมื้อนะครับทำงานทุกมื้อ ยามมื้อแลงก็ไปค่อยได้ไปขับรถเกี่ยวต่อครับ ดินทรายนี่ก็หนักขนาดนี้ครับเนี่ย นั่นแท้เป็นดินซุ่มๆแบบนี้ครับ หนักกว่าทุกดินนะครับเนี่ย ใส่หน่อยๆตักกับรถก็อีส่งแล่นบ่ออกครับ <laughs> ว่ามันแกบนะครับดินทรายมันแกบมันบ่คือดิน อันอื่นนะครับ นี่ครับ เบิ่งทีมงานก่อนหน้านี้เพิ่นมาขุดไว้ครับ น่าจะลอกมาตั้งแต่เที่ยวพูนแหละครับผมนะ ในหน้าตืมเขามาหลายเลยครับพูดนะ ครับอันนี้ก็ลอกไปบ่หน่อย100รถคือกันครับเนี่ย ที่ผมลอกไปนี่ก็ประมาณ200กว่ารถแหละครับ นี่นะ ครับออเดอร์ประมาณ300ลอกฮอตไซฮอตนั้นครับ รอบหน้าเขามาใหม่ ก็จังค่อยว่ากันอีกครับ อยู่กับโปเบลโก้นะครับ SK 200มือแรกง่ายขั้นเหลืองเอามาครับขั้นเหลืองมัน บ่จวดจัดครับมันบ่ทันใจนะครับขั้นเหลืองก็จอดอยู่นี่แหละนะครับ มันมีปัญหานะครับก็เลยได้ย้ายขั้นฟ้าเข้ามานะครับขั้นฟ้าผมขับประจำนะครับผมก็ส่งเข้ามือกว่าขั้นเหลืองนะขั้นเหลืองมันอืดครับ ขั้นนี้มันจวดจัด แบบ รู้สึกทันใจแบบ นะครับ อันนี้ขั้นของเสียมดแดงครับแต่ว่า น้องผู้ที่มาเปลี่ยนขับแมคโครผมเนี่ยครับแท่นนะครับ เป็นตัวสำรองเสียมดเอกเพิ่น ครับ ดินทรายก็ตักง่ายครับ เพราะว่ามันนิ่มนะครับผม จ้วงบาดได้ก็เข้าบาดนั่นครับบ่ได้เก่ายาก นี่ครับ บ่ได้กด control เลยนะครับนี่จะได้เลี่ยง control เอานะครับมันกันสั่นไม่เขาเลิกโพด <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นสางไงเพื่อนครับมันจะบ่ได้ให้หน้า นะครับ แล้วทำนี้ก็ปลูกเขาได้ครับเนี่ยเอารถไถมาลูบๆค่ำๆนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวแถมเยอะหน่อยครับ พุนหลังเตาเล็กหน่อย นี่ครับสำหรับรถแมคโครมักจังซี่แหละครับ <laughs> แล่นใกล้ๆต่อด่ากันเข้ามานะครับ บ่ได้หยุดเลยนะครับเดี๋ยวบ่ได้พักเลย มา ตักหน่อยได้หน่อยตักหลายได้หลายคือว่าอะไรครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้เบิ่งแนวเพิ่นสิเฮ็ดให้หน้านะครับ นั่นครับแนวที่เฮ็ดให้หน้าเป็นขั้นคู่มาพี่นะครับผมอันนี้ผมสิตักแบบสองคล้องมานะครับสองล็อก แบ่งล็อกไว้อันละเครื่องครับ ยามนั้นเขาไปตักไล่มาคือเอานะครับ ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นครับฮอดซื้อใดเอาซื้อนั่น
วันนี้นะครับทีมเราจะมาแนะนำบริแคนทีมบ้านอีกแล้วนะครับกับผมพีทธีรพัฒน์หนึ่งในคณะกรรมการชิมชวนชิมนะครับและที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือ
ครับ
ร้านเอาใจเด็กเส้นครับกับร้านความอร่อยนะครับ มาจากในแคมเปญ Taste of the Legendary นะครับเขาการันตีในอีก100 ประเทศแล้วนะครับ
ครับจกลงเลยขนาดเลย
ไลน์แทงร้านดังชิมชวนชิมครับ
เกือบสุดแขนครับ <laughs> อันนี้ดึงไกลๆบ่ได้นะครับดึงไกลๆเอื้อมบ่ถึงเลย นะครับเพราะว่าแมคโครเขายืนอยู่สูงแฮง
ร้านแรกนะครับ
หมู่บ้านแฮงยืนอยู่เทิงคู่ครับ
นะครับร้านนี้เนี่ยเก่าแก่มากกว่า
สูงคัก
55 ปีนะครับอยู่ที่สุขุมวิท 26 ใครอยู่แถวนั้นต้องรู้จักแน่นอนครับวันนี้ก็สั่งเป็นเกี๊ยวหมีมานะครับพี่เขาโดดเด่นเรื่อง ด้วยนะครับแล้วก็ ชีส เครื่องในต่างๆ
วางแห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวรถดำเพิ่น จุก
เขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่เด่นนะ
รู้สึกว่าเที่ยวนี้ได้จอดทานแล้วนะครับเนี่ย ทิมช่วงละ ตักเร็วโหด
บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ย
ครับโอ้มาอีกแล้วครับ คันเขียวมาอีกแล้ว ครับคันของพิยุทธนะครับคันเลี้ยงก็จอดอยู่นั่นแหละครับรถดำแล่นหลบเอา ครับเดี๋ยวผมไปขุดไปนี่ไปสุดนั่นนะครับเรากลับไป ไล่มากแต่ทางคุณอีกนะครับ นี่ เขาเพิ่งเกี่ยวออกไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ ไถเฮ็ดหน้าปังต่อแล้วครับเนี่ย
และอีกอย่างที่ชอบมากเขาจะมี
จวดจัดเลยครับ ผิดแต่ว่าราคาข้าวบ่อำนวยปานใดครับปีนี้5 บาท 6 บาทนะครับข้าวนาปังข้าวสดนะครับ มา คลิปนี้มีหยังหลายครับพามาเบิ่ง งานแมคโครครับ คือมานั่งเทิงหน้ารถแมคโคร บ่ได้พานางโดนแล้วครับ บาทแรกก็ต้องเบาๆนะครับเพราะว่ามันพอว่างลงไปมันถือกระบะนะครับถือพื้น แรงสั่นสะเทือนนี่ถึงคนขับ 100% เลยครับ บาทสองมันก็ยังว่ามีดินห้องกันไว้อยู่ด้วยครับ คันแม่นผู้ลางคนว่างบ่ได้คิดเลยครับเนี่ย แต่จะเป็นจั่งใดครับมาลืมบึมบั่มลงไปแล้ว โอ้โห เสียงอื้อๆเลยครับ เดี๋ยวอีกตักหนึ่งครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็เฮ็ดหยาบๆไว้นะครับเพราะว่าเขาได้ลอกมาอีกรอบหนึ่งอยู่นะครับ แล้วเขา ค่อยเก็บงานมาทีหลัง นี่ครับ หาตักพุ่นๆไปเลยนะครับเพราะว่ามันอุ้มครับมันอุ้มได้หลายดินทรายนะ ปกติผมก็ตัก6ตักนะ6ตักเนี่ยก็ พอดีพอดีครับ โอเค ได้ถ่ารถดำแล้วครับคิดว่า แต่งทางรถดำห้องกันครับ นี่เป็นหลุมครับเนี่ย มาถมไว้ แต่งทางให้รถดำเขามาเอาดินครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอ้มีหอดคอครับ มา นี่ครับไปแล้วครับเต็มรถแล้ว10 บาทได้ครับเที่ยวนึง <laughs> ไป นี่ครับ ส่วนมากมันจะกะสิซ่า น้ำแมคโครเฮามันจกลงไปลึกนะครับแล้วก็เวลายกขึ้นมันซ่ามันได้ยกขึ้นสูง นะครับ ว่าถ้าตักต่ำๆตักบ่ลึกงานมันก็ เร็วอยู่ครับแต่ว่าส่ำนี้มันก็ถือว่า รถดำบ่ได้ จอดท่านะครับเนี่ยก็คือต่อดากต่อดากกันเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับ อุ้มไปเลย ถอยมาอีกครับ เนี่ยมือนี่ก็ถือว่าจวดครับ ถ้าแล่นเต็มมือดีๆก็ร้อยเที่ยวบวกครับ100เที่ยวบวกๆเลยแหละ นะครับถ้าแล่นไกลๆจริงๆนะครับ ซุมื้อก็ได้บ่พอร้อยจักมื้อครับ บาง60 70นะครับ เพราะว่าแล่นไกลครับรถดำ3คันมันได้จอดท่าโดนครับ ถ้าเลื่อนไกลๆจังซี่ก็เป็นตะมันนะครับผม <laughs> เพราะว่าเฮาแมคโครนี่ตักบ่ได้หยุดนะครับ ถ้าเลื่อนไกลๆนี่ส่วนมากหยุดบ่ได้ตักนะครับ มันก็เลยได้หน่อยครับแต่ละมื้อ นี่เฒ่าแก่ก็มีโครงการ เอารถดับมาอีก2คันนะครับผม สั่งจองไว้แล้วแหละนะครับแต่ว่า รอประกอบครับเพราะว่าทางอูเนี่ย คิวยาวครับ เลยต้องได้จองไว้ก่อนนะครับผม ประมาณอีก 4-5 เดือนพอแล้วครับ เพราะว่าอูดังครับสั่งน้ำอูดัง บ่ได้สั่งน้ำอูเก่านะครับสั่งอูใหม่ <laughs> นะครับ อูใหม่เนี่ยเป็นอูที่ค่อนข้างจะดังนะครับแล้วก็มันก็เลยได้ จองคิวโดนครับ ได้ยินแว่วๆมาว่าก็ โตเดียวกันนี่นะครับ20คือกันนี่แหละนะครับ โอเคครับจักนาทีแล้วล่ะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้มันยิ่งยาวเกินไปครับแวะมาทักทายที่กับงานรถขุดครับ เดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อ ครับบ่มีหยังมากมายครับพามานั่งหน้ารถขุดมาเว้ามาฝอยสู่ฟังซื่อนะครับผม <laughs> ครับเบิดมือกับเบิดมืออยู่นี่แหละครับตักดิน บ่ได้ลงจากหน้ารถเลยนะครับ ตักหน่อยได้หน่อยตักหลายได้หลายครับเที่ยวละ10 บาทครับ